วันนี้แม่บ้านก็ทำอาหารให้กินหลังบ้านนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเขามีอะไรกินกันนะได้แต่เมียอีสานครับ ก็เลยได้กินแต่อาหารอีสานทำอะไรกันแม่ผัวลูกสะใภ้
สุมหัวกัน
ฮะสุมหัวกันทำอะไรฮะ
Eat the bone.
อืม
ได้อะไรกิน
ต้มตำไก่อบ
ตำไก่ย่าง
ส้มตำไก่ย่าง
ย่างที่ไหนแล้วมันอบ
เขี่ยก่อนหมดละ
เสียดายไม่ได้เมียเหนือเมียใต้มั่งจะได้กินอาหารอื่นมั่งจกแต่ข้าวเหนียวกับส้มตำอยู่เนี่ย
กินกระบุน
อืม
Mama, I eat bone.
ฮะ
I eat the bone.
เดี๋ยวไปกินไส้อั่วแล้วจะร้องโอ้ยคิดถึงส้มตำ
กิ
Mama, I
นทุกวันเนาะส้มตำ
bone.
ก็อยากแบบไส้อั่วผัดคั่วกลิ้งบ้างอะไรบ้างเงี้ย
อาหารก็ยังไม่ทำเนาะ
ว้ายข้าวเหนียวอุ่นแมลงวัน
มันอยากกินปลาร้าไงไม่รู้
แม่ช่วยอธิบายว่าแมลงวันฝรั่งต่างกับแมลงวันไทยตรงไหนบ้าง
หืม
เท่าที่สัมผัสมามันต่างกันยังไงบ้าง
ไม่รู้ว่าแมลงวันฝรั่งมันต่างกันยังไงรู้แต่ว่า
ต่างกันตรงไซส์แหละ
เขาเรียกต่างกันนะฝูงบินต่ำ
ฝูงบินต่ำฝูงบินต่ำนี่ภาษาอะไรนะฮะ
ชอบแบบนี้แหละ
เรียกสลูเลยฝูงบินต่ำ
ฝูงบินต่ำแหมเราก็นึกว่าหน่วยรบพิเศษ
อืมฝูงบินต่ำเยอะ
ส่วนตัวผมก็เหมือนเดิมครับแก้วประจำนั่งดกรอพรุ่งนี้ออกทำงานแล้วไปดูลุงเนี่ยลุงนี่ซ่อมอะไรเนี่ยอันนี้เป็นรถบ้านนะครับโอ้ดูเครื่องดูโบเครื่อง Detroit right Scott Detroit engine
Yeah, two-stroke.
Grandpa,
two stroke สองจังหวะครับเครื่องสองจังหวะ
Grandpa.
You say
The old
how many horsepower on this one?
435. This might, well,
Dad, something stuck my teeth.
might be 475 on the, because it's a silver 92. It's 8V92. So it's
8V
92 cubes per cylinder, and it's a V8.
เป็นเครื่อง V8 นะครับ เครื่อง
Dad, something stuck my teeth.
475 แรงม้า เป็นเครื่อง Detroit ดูโบลูกเบลเลอร์เลย
The chicken stuck to my teeth.
It's turbocharged and a blower.
Dad,
Supercharged and turbo also.
โอ้มัน เครื่องตัวนี้มี
Dad, something got.
supercharge ด้วยนะครับ แล้วก็เทอร์โบสองตัวก็คือโบ ตัวหนึ่งแล้วก็
You can see it in from that side. You can see the
เครื่อง supercharge ด้วย
Dad, something stuck to my teeth.
supercharger.
สองอย่างเลยครับ
What happened here?
ม้าบานเลย
This is the chicken stuck to my teeth. Yeah, it's stuck.
ใครอยากดูคันนี้ก็ฝากคอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวอาจจะรีวิวให้ดูนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าปี 197 อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวจะพามารีวิวแบบละเอียดนะ ข้างหลังก็ห้องนอนห้องน้ำมีครบครับ เครื่อง อบกับเครื่องซักตัวเดียวกันเลยครับ ดูแกเปิดไปทำไมทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ